เคนะครับ
สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาถ่าย Outlast part 2กันนะ โอเคผมลืม save ครับเราจะมาเล่นกันใหม่นะตอนนี้เรามีคุณตังมาเลยนะ
โอเควันนี้จะมาเล่น Outlast
เฮ้ยอย่าเสียงดังอย่าเสียงดังแหมเกมผี
<laughs>
ว้า น่ากลัวจริงป่ะเนี่ย
เดี๋ยวจะอันนี้ครับ
เรา
เดี๋ยวจะส่งเสียงกวนให้ครับถ้าเกิดคุณกลัว
เสียงกวนนี่ทำให้กูจะขี้แตกแล้วเนี่ยตอนเนี้ย แค่ loading เข้าเกมจะขี้แตกแล้วเนี่ย ฮ่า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 โอ้ยเฮีย ทำไมไม่เข้าอ่ะ ไอ้เนี่ยมันมาเหนียวเหนียวเข้าช้ามากครับ เฮ้ยปวดขี้จริงๆเนี่ย ขี้จริงๆ เสียงแม่งมาก่อนภาพ จุ๊บจุ๊บ เสียงแม่ง
ใช่ครับ
มาก่อนภาพอีกว่า มาเร็วหาพี่เหรอ ไม่เอา
อะไรเนี่ย
โอเคภาพมาละกระตุกน่าดู ว้าวนี่ครับฉากเดิมครับ ลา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 ขับรถมาเที่ยวครับโอ้ยปราสาท โอ้ย ไม่อยากจะเห็นเลยครับ โรงพยาบาลบ้าแห่งนี้ครับไม่อยากเห็นเลย ไม่อยากเห็นเลยนะตัวเธอ ช่วยด้วย โดนรถขัง ฮัลโหล
โอเคครับ โอ้ยจะไป
เสียงแม่งดังครับไม่เป็นไรครับ เราไม่เป็นไร โอ้ย อุ้ย อุ้ย คุณตังเขาไม่ได้เห็นภาพนะแต่ว่าเราจะ ถ่ายกันเนี้ยเกิดอะไรขึ้นเราก็จะบอกให้คุณตังรู้ตอนนี้เรากำลังอุ้ย <laughs> เรากำลังปิดของเอ้ยปิดรถครับ แล้วก็กำลังหยิบโน้ตขึ้นมาแล้วก็อ่านครับ
ไป
17 2013อ้าว2013ด้วย คุณตังครับเงียบหาพี่เหรอครับ
โอ้โห
เงียบ
สติครับ
เงียบก็เหมือนผมอยู่คนเดียวแล้วเนี่ยตอนนี้โอ้ยโอ้เนี่ยมีอินฟราเรดเฮ้ยเปิดอินฟราเรดเฮ้ยซูมมีซูมเฮาครับ อินฟราเรดนี่เปิดทำไมว่าแสงสว่าง เอ้าไม่ปิดด้วยครับเปิดค้างไว้งั้นอ่ะถึงว่าแมป
เอ
ไอ้นี่ครับแบตแม่งหมดไว โอ้ my god โอ้ my god ไปดูก็ครับ ไม่เอานะครับตัว โอเคครับเราจะเปิดประตูเข้าไปครับ yeah เราก็จะเดินทางนี้ครับเราจะรีบนะฮะ
ไม่น่าเชื่อเลย
ตอนนี้จะมีคนครับฮัลโหล นายเป็นคนบ้าใช่ไหมอ้าวปิดประตูเอ้ยปิดไฟ
What?
ปิดไฟหาพี่คุณเหรอครับ ว้าวนะครับเราจะขึ้นไปบนนั้นนะครับผมโอ้ยตกใจ โอ้ยภาพมันเบลอร์กว่าเดิมอีกอะ
โอ้ย
โอเคเราจะปีนบันไดเข้าไปครับ
โอ้
วิ่งโดดฟิลนิ่งโอ้ยเสียงดนตรีบิวอีกแล้วอะ ไม่ เสียงตัว เอ้ยเสียงดนตรีอย่าบิวดิ no ขึ้นไปไฟก็จะดับครับ แตงแตงแตงแปะ กูกลัวเสียงดนตรีมากกว่าอีกเนี่ย ทีวีไม่ต้องเปิดครับ
ปิดเสียงดนตรีดิ
บอกว่าไม่ต้องเปิด เปิดหาพี่คุณเหรอครับ
เฮ้ย
โอเคเราจะลอดช่องไป ลอดช่องแสงดาวโอเค เฮ้ยมีห้องนึงอยู่ตรงนี้ เสียงเกมคุณน่ะ เย็บเย็บ พูดมั่งนะครับ เบาเสียง
โอ้โห
Seven Day to Die นะครับ โน้ตไม่อ่านนะครับ
โอ้ย
มึงปิดประตูเหรอ เปิดไม่ได้อ่ะ
เออ
เราจะปิดประตูครับโอเคเราจะขึ้นตรงนี้ จะรีบครับเดี๋ยวมันจะเข้ามาครับ เริ่ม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  เร็ว ไปยังอ่ะแล้วนะ ตรงนี้ก็จะมีคนอยู่ตรงนี้นะ เราไม่สนใจเฮ้ยเสียงสะท้อนอ่ะเบาเสียงหน่อย คุณยังตกใจอยู่เลย รอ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  ไม่ต้องบ่นครับไม่ต้องบ่นครับ
เหรอเหรอไม่ได้โดน
แล้วโอ้ย เฮ้ย คิดอ้าวคิดแม่งปิดประตูอัดหน้า คอยดูนะฮะตรงนี้ครับมันจะไม่มีคนอยู่นะฮะเอ้า มันจะไม่มีคนอยู่นะจะไม่มีใครซ่อนอยู่เลยนะคิดมันก็เดินช้าเลยนะพอเราเข้ารถช่องไปครับเอ้าเข้าไป โอ้ no กูไม่ใช่หมูกูบอกตั้งนานแล้วไอ้อ้วนเอ้ย ตายหาไปช้าครับ หลวงพ่อก็มานะอันนี้ชื่อหลวงพ่อมาจินนะฮัลโหลคุณตังครับ
And who are you then?
คุณตังครับ คุณตังครับ
ครับครับ
เงียบๆดิ
What?
เฮ้ยหลวงพ่อ
I see.
อย่าแอบดูกล้องหนูกล้องหนูซื้อมาแพง
Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son.
อย่าโดนะ
You have a calling.
กล้องยิ่งราคาเป็นหมื่นอยู่ <laughs> ฮัลโหล พูดมั่งสิพี่น้อง อ้าวคุณตังเงียบอีกแล้วครับ โหล
เออเอาเปียวอิดอิด
ฮะ
โลโลโล
ใครกันแน่วะเนี่ย ใครกันแน่เนี่ย ตรงนี้มีฐานป่ะไม่มีครับ
เล่นอะไรอยู่
คุณเปียวเหรอ
อ่า
แล้วคุณตังผมอ่ะ <laughs> no อ้าวเฮ้ย
เล่นอะไรอยู่
แม่งทะลุมาเลยเว้ย เล่นเอาลาดอยู่ครับกำลังถ่ายคลิป คุณตังกูไปไหนอ่ะ
เล่นแรงกันด้วยได้เหรอ
ไม่ได้ก็แค่เล่นไปเฉยๆแค่หาเพื่อนมาคุยเนี่ยตรงนี้จะมีแบต
เอ้ยฟรีหรืออะไรอ่ะเอาล้าอ่ะ
ก็ต้องซื้อมาเลยครับอย่านะ อย่านะ
มันฟรีหรืออะไร
ซื้อมาดิสัตว์เอ้ย
เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวไปโหลดในเน็ตถ้ามันฟรี
นะครับถ่ายคลิปอยู่พูดอะไรเนี่ย
เอา
คุณตังกูไปไหนอย่า ตกเรือ กับแกเบื่อเบื่อนี่พ่อไงสัตว์เอ้ย
เออ
นี่ถีบแม่งเลยไอ้เวน
ไปละ บาย
เอ้ยคุณตังกูว่า เดี๋ยว สักครู่ไปพาคุณตัง
เออเจ๋งแล้วมันจะขยาย 7 Days to Die ยังไงวะ
สวัสดีครับกลับแล้วนะฮะตอนนี้พาคุณตังกลับแล้ว
อ๋อ
โอเค
ฟังเพลงเลย
ครับ
รำคาญพี่โคตรเลย
ไปครับเราจะออกประตูนี้กันนะ ไม่มีอะไรครับตามเดินนะ บอกแล้วเราจะรีบไป ไปสุดขีดแล้ว ตอนนี้จะมีคนนะไม่ต้องสนใจครับเราก็เข้าห้องนี้ฮะ พอเก็บแบตเตอรี่ตรงนี้นะมันก็จะปิดครับประตูปิด ครับ ประตูปิดให้เปิดออกไปครับ ห้องน้ำไม่มีอะไรนะฮะ ให้เราใส่ตรงนี้ฮะถ้าไปตรงนู้นจะได้แค่โน้ตนะโอเค เราปิดประตูครับ เราจะได้เจอชีสกันอีกรอบหนึ่งฮะ โย่ฮัลโหล คุณตังพูดหน่อยได้ครับ โยโย่ นี่ฮะ โหลดลง YouTube เนี่ย หลวงพ่อก็จะมาปิดไฟตรงนี้ครับ ไอ้ลุง ไฟปิดครับแล้วเข้าล็อกเกอร์ โอเคแล้วก็รออย่างเดียว ฮัลโหลคุณตัง พูดหน่อยดิ
เอ้ยเชโปเกียน
โอ้พูดหน่อยสิ
เอ้ยเชโปเล่นคอม
ไม่อยากอยู่คนเดียว
โอ้โห
พูดกันหน่อยเถอะ พูดกันหน่อยเถอะ
เอ้ย เอ้ย
นะครับ คิดไป ไม่ต้องหันมา
เราไม่ได้เชื่อ
ไม่มีหรอกในนี้ไม่มีกูไม่ใช่หมูด้วยไปเลย
เดี๋ยวขอเล่นอันนี้ก่อน
รอแป๊บหนึ่งครับ
แล้วก็จะได้ของ
เคออก ไปยัง
ถึงไหนแล้วเนี่ย
เคมไปแล้วครับ นี่คือเราถึงมาถึง part 2แล้วเนี่ย
คุ
ผมเล่นมาครั้งหนึ่งละ
คุ
ผู้พ่องอ่ะ ตรงนี้จะมีไฟนะเป็นไฟสำรองตรงนี้ก็จะมี โน้ต ตรงนี้เราจะได้วิ่งเล่นกันแล้วนะฮะเราจะได้วิ่งเล่นกับคน
วิ่งสู้ฟัด
เราจะได้เล่นวิ่งเล่นกับบนบ้านแล้วนะฮะ
น้องนิกน้องนิก
เด็กพอง โอเคครับเราต้องรีบกันหน่อยนะฮะทีนี้ฮะ ได้เวลาโบ้แล้ว
เฮ้ยน่าเล่นเลย
เฮ้ยกดสวิตช์ครับให้เรารีบวิ่งมาทางนี้ครับ
ตึกตึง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 
แล้วก็เปิดตรงนี้ครับ
เฮ้ย
ให้กดสวิตช์ครับ โอเคแล้วก็ให้กระโดดตรงนี้ฮะ วิ่งมาทางนี้ครับผม เนี่ยมันก็จะทำลายมาพอดีนะฮะ เฮ้ย
ใช่ครับใช่ครับ
ไปทางไหน
ไม่เห็นเกมครับ
เคฟให้เราวิ่งครับ อย่าเห็น
เราเห็นชะตาในเกมโว้ย
ไม่เห็นครับ โอ้ย เราจะได้หัวใจเต้นกันแล้วนะให้เราเปิดประตูให้มานะฮะแล้วก็กดครับ โอเค ตรงนี้จะมีแบตนะฮะ
โอ๊ย
ให้เรามาตรงนี้ครับ
วันนี้เราทำอะไรอยู่ครับ
ให้เราหลบหลังประตูตรงนี้เอ้ยหลังตรงนี้ มันจะเดินมานะฮะ เราจะได้วิ่งเล่นกันแล้วครับ
มันถึง30พี่ผมนี่โคตรขี้บ่นเลยครับ บอก25บอก30โอ้ย
เฮ้ยมาแล้ว
เบื่อ
มันเดินตรงนี้ครับ
น้องเด็กน้อง
ให้เราวิ่งครับ แล้วก็ปิดประตูอัดหน้ามันครับ โอเคเราก็วิ่งหนีครับ
ตุ้มให้จัด
มันยังไม่เห็นเราอีกเหรอวะวิ่งผ่านหน้าไปตะกี้นี้โคตรควายอะครับ
อะไรเนี่ย
ตะกี้เราวิ่งผ่านหลังมันแม่งมองไม่เห็นนะ โอเคครับเราเปิดตรงนี้แล้วก็ปิดครับ ไฟมาแล้วครับให้เรารีบวิ่งครับ
ขอหน่อย
เฮ้ยไม่น่าเชื่อเลยนะว่าผมจะทำได้ครับด่านนี้มันไม่เห็นผมเลยครับ
แล้วไงครับ
ปกติคนเห็นเขาจะต้องวิ่งกันแล้วนะตรงเนี้ยแต่ผมไม่ได้วิ่งเลยครับ มันไม่เห็นผมเลยอะ เยี่ยมเลยเรามาเปิดประตูหลัก
โอ้ย
มาเปิดประตูหลักตรงนี้ รอเลยรอเลยรอ เปิด
เฮ้อ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
โอ้ อะไร โอ้โหเข็มเอาค้างเดี๋ยว ค้างอะไร เดี๋ยว ค้างอะไรตรงนี้โอ้โห อดดูฉากเลย
ไม่เจ๋ง มันหลอนหรือเปล่าฉากนั้นอะ
ไม่หรอกก็แค่โดนฉีดยา แล้วก็บ่นอะไรของมันก็ไม่รู้
สลบ
เดี๋ยวจะแปลให้ฟังนะ โอเคโดนฉีดยา
สลบไปเลยไปเลยไปเลย
แอะ
I'm sorry, my son.
ขอโทษลูก พ่อแต่ฉันต้องทำ
I didn't want to have to do this to you.
มีตะวัน ด้วย
But you can't leave. Not yet.
ฉันมีหลายเรื่องเลยที่อยากให้
There is so much yet for you to witness.
นายเป็นพยาน พยานอะไรแยบ อะไรจับหน้ากูอีก
Will you see it? Can you?
นี่ไหม
Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers.
คนที่เข้ามาที่นี่ วอลไรเดอร์จะไม่ปล่อยให้ออก ไปไม่ปล่อยให้รอด ชีวิตออกกลับ
The only way out of this place is the truth.
ไป What the อุ้ยทหารปลิวพัดลม
Accept the gospel. All doors
เฮ้ยพัดลมอะไรอ่ะทำให้คนปลิวได้ขนาดนี้สงสัยจะเย็นน่าดูนะฮะทุย เปิดที่อัดกำแพงเลย
ฮาตาลิ
หาตามพี่ ไม่เกี่ยวแล้ว ว้าว แคบ เราก็รอมัน loading ฮะ เฮ้ยน้ำเออน้ำ
เขาลมฮาตาลิแล้วแรงดี จนคนตายไปหนึ่งคน เราไม่ครับสาเหตุเลยครับ
ทำให้ทหารมีชุดเกราะตายค่ะ
เพราะเวลา เอาครับ
อ๋อ
พัดลมเป่าหน้าครับ
รู้ละ
พัดลมจะเป่ามันจะเป่าหนังให้เราออกไปหมดเลยครับเหลือแต่หน้าครับ
ไอ้นี่ครับ ไอ้นี่อะไรวะ วอลเลเดอร์คือพัดลมใช่ไหมครับ ทำให้คนมีตัว
วอลเลเดอร์ไปสิงในพัดลมแล้วมันว่าเย็นเย็นแล้วมันตดปูด ลมตดออกมาแทน
เฮ้ยโอ้โหกล้องยังอยู่มึงเก็บกล้องให้กูด้วยเหรอโอ้ขอบใจมากกล้องกูแพง ขอบใจ เติมถ่านให้ปะเนี่ย
ฮะกองแพง1 บาท
เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยนอนได้เหรอนอนเอาหลบใต้เตียงได้ด้วยครับเป็นเรื่องที่ดีครับเอาออกไงอ่ะอ๋อกด A ฮัลโหลมีใครอยู่เปล่าอุ้ยอุ้ยเอาใครวะ เฮ้ยเปิดประตูให้เราเหรอขอบใจมากนายอยู่ไหนอ่ะเอา โอ้ยมันทำอะไรกับแม่โอ้โหอุ้ยอุ้ย
ไม่รู้ว่าโชคชะตาคนเก่งจะเป็นยังไงนะครับ
อุ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะอุ้ยโอ้โห เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย <laughs> เฮ้ยทำไรอ่ะโอ้ยมึง ไม่มีแฟนเหรอถึงมาได้สไลด์กับ
ไม่อิสระเว้ยโคตรเกลียด
ไม่มีแฟนเหรอสไลด์กับประตูเนี่ยฮะ โอ้โหมันไหมเนี่ยอ่ะเดี๋ยวจะลองมั่ง
เฮ้ย
เฮ้ยนายเป็นไรเฮ้ยจับหน้าโอ้โหทำไมโดนเย็บตายอย่างเงี้ยตัวเหี้ยเนี่ย
30ยัง อีก 3 นาทีจะหมดเวลา
นายเป็นไร เฮ้ย นายเป็นไรอ่ะ โอ้มีไส้ด้วยครับไม่เอาครับไม่อยู่ เฮ้ยตัวเหี้ย เฮ้ยมืดเหรอ
เฮ้ยเรื่อง
ฉันอยากจะฆ่ามันนะ
ตอนนี้ก็อดซิลล่ากำลังถม
เฮ้ย
จะเอาลัด
มันจะฆ่าเราเหรอครับไอ้พวกนี้เอาไม่ใส่เสื้อ เฮ้ยพวกนายนี่มีแหนมตุ้มจิ๋วกันด้วยเหรอเนี่ย โอ้โห อะไรเนี่ยคันเหรอ โอ้โห ใครใหญ่กว่ากันเนี่ย เฮ้ยไอ้นี่ที่มัน
โอ้โหโมเดลก็อดซิลล่าเต็มเลยครับ
อ้าวไอ้ที่มันเปิดประตูให้เรานี่หว่า
จะนอนแล้วกะ
อุ้ยผลักเราด้วย
นอนเลย
โอ้ยผลักทำไมอ่ะอ๋อไอ้นี่ก็บ้า อะไรครับตัวนี้เปิดไม่ได้ด้วย ประตูนู้นมีแสงสว่างก็เปิดได้ครับ จึ๊บจึ๊บ อุ้ย Oh my god oh shit เฮ้ยนี่ไง ลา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  อันนี้ไปไม่ได้เย้ทำนี้ไปได้ ฮึบ อู้ฟักเฮ้ย ทำไรอ่ะโอ้โหนี่มันศพหัวขาดแล้วนะ เฮ้ย โอ้คนบ้าหื่นกามครับ เราไม่ยุ่งครับ
ไม่น่าเชื่อ
คนบ้าหื่นกามเอาแม่งกระทั่งศพครับ
จอลโซลาบีลาลาบังกัลมาโตนาเมกานามาโอวาลามาลตมาเฮ
เฮ้ยเฮ้ยตก โอ้
ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ขอให้รอดละกันไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ขอให้รอดละกัน
จะรอดหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ โอเคขึ้นไปก็จะเจอ อ่ะหยุดแล้วเหรอไม่ทำต่อวะ ต่อแถวกันทำใช่ไหมเนี่ย ยืนรอกันสักขนาดนี้ ถ่ายไว้เป็นหลักฐานนะนายเป็นไรเปล่านาย โอ้ เฮ้ยนายเป็นผู้หญิงเหรอ ไม่น่าใช่น่าจะโดนตัดแล้วอ๋อพวกนั้นหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ยอย่าฆ่าข้าอย่าฆ่าเราไม่ใช่
1 นาที
อุ้ย โอเคเราจะรีบไปครับตรงนี้ผมรู้เรื่องแล้วผมรู้เรื่องตั้งแต่ตรงนี้ครับ ให้เราวิ่ง
แล้วตอนนี้ ยังไงก็
เราจะวิ่งครับ เราจะวิ่งโอเคครับตรงนี้ก็จะมีไอ้
ทำไมไอ้จอมันหอมจังเลย
นี่เกี่ยวเบ็ดอยู่เราไม่สนครับ เฮ้ยเราต้องไปทางนี้ครับเอ้ยเดี๋ยวเราต้องเปิดประตูนี้ไว้ครับเดี๋ยวเราจะได้เจอ headshot กันนะครับ headshot เฮ้ยไม่ต้องเปิดดิ อุ้ยทำอะไรโอ้โหโอ้โหเถื่อนนะโอ้โห ฟาดยามด้วย
จอหอม
อย่าฟาดเรานะฟาดเราเปล่า ไม่เอาครับไม่เสี่ยงครับ ไม่ไล่เราก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วครับ เฮ้ย แบตเตอรี่
ฮะ ฮะ
โอเคตรงนี้ผมรู้เรื่องนี้ครับ ตรงนี้
เจ๋ง
ฮะ ให้เราวิ่งมา
วันศุกร์เราไม่ได้ไปทะเลแล้ว
เราวิ่งให้เราวิ่งทางนี้ครับเราจะไม่ให้นี่ตกครับเราก็จะใช้โค้ง โอเคครับ
ใส่โค้งยัดปล่อย
ให้เราวิ่งวิ่งวิ่งครับแล้วก็ปึ๊บแล้วเข้าตรงนี้เปิดปิด ดีมากครับ
เฮ้ย
สั่งได้ดังใจครับ โอเค ตรงนี้เรามาต่อกัน part หน้าเซมิงแล้วโอเคครับส่วนวันนี้ก็ขอจบที่นี้ลาคุณตังคุณตังลา ท่านผู้ชมด้วยครับ เฮ้ยลาท่านผู้ชมด้วยดี โอเคครับมันไม่มีมารยาทนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบนี้นะสวัสดีครับ